but it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up okay, we were alright staying awake till the sunrise, we were in love, couldn't stop us, like a good drug yeah. never run off. we hook up in my car, driving it so far, play your guitar you'd show me your heart let down our guards, think

ไอเตกเวียงจันมาในหนึ่งเนาะไปไปสมภาพบรรยากาศนํำกันนะเนาะหมู่เพื่อนมิสหายไปตรสตบายดีอีกข้งหมู่เพื่อนมิตรสหายมื้อนี้กัมพบกกับบ่าวเกตเซโนคนเก่าคนเดิมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสว่างเนาะได้มาถ่ายคลิปลงคลิปให้หมู่เพื่อนมิตรสหายได้เห็นเนาะในขนาดนี้ตอนนี้ละแมน เทาสัญจรอ,อยู่ที่เส้นทางบึงถาดหลวงเนาะเส้นทางสี่เลนสามเลนรถอาจจะบลายเนาะเพราะว่าในเวลาตอนนี้เลาแมนเฮาถ่ายคลิปอยู่ในเวลาประมาณ12โมงเบิ่งบรรยากาศคือสิเป็นบรรยากาศยามแรงเนาะแต่บแมนเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่ามื้อนี้เละแมนคืบฝนเนาะฝนตกตั้งแต่เช้าอากาซิยุดอยู่ในช่วงประมาณเก้าโมง10โมงนเนาะแล้วถ่ายคลิปอยู่ในขนาดนี้ตอนนี้ละเป็นเวลา12โมงเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ในขนาดนี้ตัวนี้เลยในขนาดนี้แล้แม่เข้าอยู่ที่บึงทัดหลวงสันจรอ,อยู่ตามเส้นทางที่อ้อมบึงทัดหลวงเนาะบึงนี่เป็นบึงที่ใหญ่ขนาดเนาะเหมาะแก่การมาท่องเที่ยวหรือว่าพาแฟนมาถ่ายรูปบเนาะเซลฟี่หรือว่ามาออกกําลังกายเนาะในในยามเวลาสี่โมงห้าโมงเนาะถ้าเวลาประมาณ สามโมงสี่โมงห้าโมงลง,งาลมาเลยแมนสิมีบรรดาเผิ่นมาออกกําลังกายเนาะจุดนี่แลแมนเป็นจุดป้อนออกกําลังกายเนาะอยู่ที่บึงธาตุหลวงเส้นทางนึ่เป็นเส้นทางสี่เลนเนาะสี่เลนสามเลนห้าเลนอยู่ในจุดนี่เนาะแต่เฮาสันจรอ,อยู่ในขนาดนี้เละแมนสัญจรอ,อยู่ในสามเลนเนาะ ทางข้างเบื้องซ้ายนี่ก็สิเป็นบึงใหญ่เนาะแล้วก็สองเส้นทางอันสองสองแคมนี่ก็สืมีต้นไม้เนะะาะเหมาะแก่การมาหนังเล่นนังล้มเล่นกับหมู่เนาะเพื่อหับชมวิวบรรยากาศธรรมชาติเนาะแถวนี้ละแม่อากาศดีเนาะมีต้นไม้ทางเสน้นทางกะ ควนก็เป็นเส้นทางที่สามเลนเนาะรหลดกระสีชั้นจรโบราณเนาะพระว่าจุดนี่เป็นจุดที่บึงถาดลวงเนาะเอาเข่ามาเลยหลดรถสีโบราณเนะาะเพราะจุดนี่เป็นบ่อนออกกําลังกายเรียกว่าเหมาะแกะการมาเฮียนครับรหลดเนาะเส้นทางใหญ่กว้างแล้วก็ยาวเส้นทางนี่และแม่นอมบึงถาดลวงด้วยสะเลยเนาะทั้งสองแคมสองปากกังกระสี มีบรรดาต้นไม้เนาะที่เพื่อนปลูกเอระบประดาเนาะตามเส้นทางเนาะทั้งขอบเส้นทางกับเพื่อนสิปูคอนกรีบเาาเลยเนาะอ้อมบึ้งถาดลวงเลยเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางสามเลนเส้นทางใหญ่เนาะแนะนำให้หมู่เพื่อนหรือว่าเอฟซีเลยเนาะถ้าว่าหมู่เพื่อนได้ขึ้นมาลินนะคอนล,ลวงเวยีงจันเนาะ อยากไปนั่งหับลมชมวิวบรรยากาศดีเย็นๆเนาะและแม่แนะนำมาเลยเนาะมาที่บึงทาดหลวงเนาะบึงทัดหลวงเนี่ยเป็นบ่อนจุดที่ธรมรมชาติลมเย็นแห้งขนาดแบบมาแล้วแหละเย็นสบายหัวใจนะมีบ่อนนั่งเล่นบ่อนนอนเนาะหรือว่ามาแล้วอยากนอนพักผ่อนก็ได้เนาะเพราะว่าบึงทัดหลวงนี่มีบ่อน ต้นไม้ธรรมชาต์ลายเนาะเอาสิมาแขนเปยนอนก็ได้เนาะเิ่นบริ h ายเนาะแล้วก็เป็นบอนจุดวิวธรรมชาติงามเนาะถ่ายรูปก็ได้เนาะในช่วงเวลานี่แะแม่เฮาถ่ายคลิปอยู่ในเวลาประมาณ12โมงตรงเลยเนาะบึงอากาศคือสิว่าเป็นบรรยากาศยามแรงเนาะแต่ว่าบ่าแมนเนาะเพราะว่าเฮามาถ่ายคลิปอยู่ใน12โมงนี่เพราะว่า มื่อนี้แหละแมนพนตกเนาะผลนตกตั้งแต่เจ็ดโมงจนหอดเก้าโมงเนาะผลหาักศิยุดต,ตกเนาะแล้วก็เลยได้มีโอกาสออกมาถ่ายคลิปรีวิวบึงถาดหลวงให้หมูเ่เผือมิรสหายได้เห็นเนาะแล้วก็ได้ได้ถือโอกาสมาซ้อนน่องเฮียนคับหลดเลยเนาะในขนาดนี้และแมนนอ้องเพิ่นเฮียนครับหลดเนาะและแมน ตัวเอยเองแล้วก็เลยได้ถ่ายคลิปให้หมู่เพื่อนมิดสายได้เบิ่งเลยเนาะจุดนีแหละแม่เป็นจุดบ่อนออกกําลังกายโดยเฉพาะเลยเนาะในเวลาประมาณห้าโมงแรงเนาะเลยสิมีเพิ่นสิมาออกกําลังกายแถวนี้เนาะนั่งเถอหมู่เพื่อนอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะที่เพิ่นถ่ายรูบเซลฟี่อัพลงมเฟซเนาะหรือว่าอาจจะได้เห็นอยู่ในเฟซเนาะว่าเบิ่งทาดลวง เป็นแบบใดเนาะก็เลยมันนี้ได้มาเห็นคลิปเนาะจุดนีแเลยมันเป็นจุดที่น้ำคลองใหญ่เนาะโอ้หองนี่เป็นเป็นบึงใหญ่เนาะแล้วกะ็เป็นบึงน้อยๆอ,อ้อมแอมเลยเนาะเหมาะแก่การผู้ที่หมักตึกเบ็ดเนาะหรือว่าหมักแกงเบ็ดปลาคอเนาะหรือว่าปลาซ่อนเนะาะปลาคอหลายขนาดผู้ใดหมักตึกเบ็ดแกงเบ็ดนี่โอ้แทวนี้มาแกงได้เนาะ เพราะว่าสถานที่นี่เป็นสถานที่แบบสาธารณะเนะาะผลบ่ได้หหยเนาะเพราะว่าเอามาตึกมาแก่งได้เนาะตามตามคลองเนาะหรือว่าเอาสิมาแหลนออกกําลังกายเนาะหรือว่าสิมาเฮียนขับรถหรือว่าสิมานั่งฟาแฟนมานั่งเล่นหับลมชมวิวเนาะเพราะว่าทั้งทั้งเส้นทางนี่งใหญ่กว้างเนะาะคนสิมายางออกกําลังกายหรือว่า ย่างท่องเที่ยวเนาะนี่เนาะผู้สาวเนาะเพิ่นมาย่างเล่นเนาะเพิ่นมาถ่ายรูปเซลฟี่เนาะนี่เนาะนี่แม่นบึ้งธาตุหลวงเนาะมีต้นไม้เนาะหรือว่ามาเฮาสิมาแคนเปยนอนพักพรอนหรือว่ามีเถียงหน้าเนาะหรือว่าผู้ทธเหมาะแก่มานั่งเล่นมานั่งเที่ยวเนาะหรือว่ามาปูศาสต์นอนเนาะหรือว่าพาหมู่พาครอบครัวมานั่งกินข้าวชมวิวธรรมชาติแถวนี้เนาะ บรรยากาศดีขนาดเนาะหมู่เหินมิตรสหายอู้บรรยากาศงามเย็นแล้วก็สะอาดแถวเนี่ยเนาะเพราะว่าคนกระสิโบลายแน่เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าแถวนี้ก็อยู่แถวอันสีกระสิออกออกมาจากนอกเมืองหน่อยหนึ่งนากกระสิโบออกไกะนะ่บัดเนาะทางเส้นทางที่เทามาก,กะแม่เทามาทาง ไอเต็กเวียงจันเนาะมาตามเส้นทางไอเต็กเวียงจันเนาะกกลไอเต็กเวียงจันมาประมาณกับโบกลเนาะประมาณห้าร้อยเมตรหรือหกร้อยเมตรเนาะแล้วก็สิเป็นเส้นทางสี่แยกเนาะเฮาเป็นเส้นทางด้วยว่าเฮ้าสิขึ้นไปทางเขตทางเขตจินเนโมเนอะแล้วเม่นเฮ้ามาทางงาันเส้นทางไอเต็กเวียงจันนาะแล้วแม่นมาขบหอดสี่แยกไผแดงเนาะและ้วเฮาเลี้ยว เดี้ยวซรายเนาะเป็นกษิมีป้ายบอกอยู่เนาะมาอยู่ที่บึงท่าหลวงเนาะและเมื่อนี้ก็ได้ก็เลยว่างก็เลยได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้หมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือเอฟซีทุ่านเนาะขี่กําลังบึงคลิปหรือว่าส้มคลิปอยู่ในขนาดนี้ตอนนี้เนาะให้ได้เห็นได้หูจักว่าเออนี่บึงท่าหลวงเป็นแบบใดเนาะแต่เมื่อนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาซ้อนน้องขับรถ แล้วก็เลยข่อยก็เลยได้ถ่ายคลิปเหตดคลิปเป็นวิดีโอเนาะถ่ายวิวสอนขับรถแน่แล้วก็วิวธรรมศาสตร์แน่อู้งามไรมูเผือมิดสหายเอยมาแถวนี้นะอากาศเย็นอากาศดีมีต้นไม้สองฟากทางนี่เผิ่กกระตบแต่งไปด้วยต้นไม้เนาะเส้นทางก็งามหลายเป็นเส้นทางสามเลนเนาะทั้งแคบทางเพิ่นกปูเผ่นกปูคอนกรีตเนาะ ทั้งสองเส้นทางเนาะปูคอนกรีบเป็นโอสะอาดสะอาดงามหลายอยู่ที่พึ่งถาดหลวงเนาะข้อแนะนำเลยเนาะมู่เพื่อนที่ขึ้นมาเที่ยวหรือว่ามาลินอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทเนาะเลยอยากไปนั่งเล่นหรือว่านั่งชมวิวหับลมเย็นๆจากธรมรมชาติเนาะหรือว่านั่งกินเขา้าพาหมู่เพื่อนพาครอบครัวมานั่งเล่นและบ่มีจุดได้ไปนั่งเล่นหรือว่านั่งแบบธรมรมชาติเนาะ แนะนำมาเลยเนาะบึงถาตุหลวงเนาะมามาอยู่ในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงหรือว่าสามสี่โมงแรงนี่เนาะทาว่าเฮ้ามาอยู่ในช่วงสิบเอ็ดโมงนี่เลยเม่นเฮาสิบมานั่งคนสิบุไลประเนาะสิมีบอดน,นั่งหลายอากาศเย็นมีห่มเนาะลมผัดมาตลอดเลย ถ้าว่าังมาออกกําลังกายก็แมนแนะนามาอู่่ในช่วงประมาณสามโมงเนาะเพินสิมาออกกําลังกายหลยอยู่แถวนี้นะเหมาะแก่การมาออกกําลังกายถือว่าอยู่ในจุดศูนย์รวมดิโนแมนบึงทาดหลวงนเนาะสบายเลยเนาะมากินข้าวอยู่นี่มานอนเย็นอยู่ในแคทเป้เรือว่ามาเที่ยวชมธรรมชาติหรือว่าพาครอบครัวมาหนังแบบซิวๆเนาะ ขับลมส้มวิวเรียกว่ามีต้นไม้ธรรมชาติเรือกว่าถ่ายหูบเนาะเข้ามาอยู่ในบึงทัดล้วงนี่ทิวทัศน์ธรรมชาติงามไรหมู่เกิดมิดสายเลยแมนเขาถ่า,ายคลิปอยู่ในขนาดนี้แต่เป็นเวลา12โมงเนาะบึงอาจจะคือตอนแรงเนาะแต่ว่ามันคึกค้นเนาะเอามาถ่ายอยู่ในตอนส่วงพนพลพล,ลกำลังสิตกเนาะนี่เนาะ สองเส้นทางเนาะพนสีปูซิกแพกเนาะปูคอนกรีตตามขอบสีเฮาหยางเนาะแล้วก็สิเป็นเสน้นเป็นเส้นทางเนาะแล้วก็มีบรรดาเพ่นมาออกกําลังกายมาจอดรถหนังชมวิวเนาะคลิปของพวกเขาก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจหมูเพื่อนมิรสายที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบเนาะเจ้าขอขอบใจ